สวัสดีครับ วันนี้น้อง Lookyang กับพี่ลูกยอนะครับ มีข่าวดีมาบอกนะครับ ว่าวันนี้เราแอบซุ่มเพาะปลากัดไว้นะครับ และตอนนี้มันได้ลูกแล้ว ไหนอะลูกมันอะ นี่ครับ ไฟอยู่นี่นะครับ
มองไม่ค่อยเห็นนะ
มองไม่ค่อยเห็นนะครับ วันนี้ก็เป็นวันแรกที่จะให้อาหารมันนะครับ อาหารมันก็มีลูกไร ไรแดงนะครับ แล้วก็อาหารผงนะครับ เดี๋ยวเราก็ให้กันเลยนะครับ เราก็ให้กันเลย
กินไหม
นะครับ ไม่รู้จะเป็นไงบ้าง ไม่รู้ว่าจะรอดได้กี่ตัวนะครับ วันนี้นี่คือพ่อมันนะครับ โอเค เพื่อไม่ให้ตื่นนะครับ ไม่ให้พ่อมันตื่น เราไว้แค่นี้นะครับ แล้วจะถ่ายให้ชมเรื่อยๆนะครับ